บอยรถบ้านสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำ Honda City เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ ตัว SV ปี 2018 ฟังไม่ผิดครับ รถแค่ 2 ปีเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นของคันนี้คือไมล์น้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงลักษณะความสวยงามของเจ้า Honda City คันนี้กันก่อน ก็สังเกตดีๆนะครับ เจ้ารุ่นนี้นะครับ รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนจากโฉมเดิมนะครับ ที่เป็นโฉมปี 14 เนาะก็ในส่วนของดีไซน์สังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยจะคล้ายๆ Honda Civic ผสมกับ Honda Jazz นะแล้วก็รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light นะครับสังเกตได้ในส่วนของโฉมของไฟหน้าที่ให้ความโดดเด่นสวยงามกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัดรังผึ้งแล้วก็รุ่นนี้อย่างที่บอกว่าไปสังเกตดีๆว่าเอ๊ะแล้วโฉมปี 1416 เนี่ยมีจุดต่างตรงไหนนี่เลยนะครับจุดต่างของ Minor Change นี่เลยรูปลักษณ์นะครับเขาเรียกว่าคิ้วด้านล่างนะครับกระจังหน้าด้านล่างเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะครับมาดูในส่วนของดีไซน์รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวยางปี 2018 ยางของ Goodyear แม็กอลอยนะครับเป็นสีแบบ two-tone น่าใช้งานนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะมาอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถก็ซึ่งเป็นไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นแบบ LED แล้วเดี๋ยวผมมาดูด้านในรถกันว่ามันจะมีความสวยงามแล้วน่าใช้เพียงใดนะครับรุ่นนี้นี่ เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับแล้วก็เป็นแบบ Push Start มานะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันแผงเข้ามาในส่วนของด้านข้างนะครับแผงด้านข้างของประตูเนี่ยก็จะมีในส่วนของสวิตช์ควบคุมล็อกรถนะครับปรับกระจกแบบออโต้แล้วก็ตัวแผงของประตูรุ่นนี้นะครับสังเกตได้ว่าจะเป็นตัวผ้าซึ่งเป็นดีไซน์ตัวเดียวกับเบาะด้านในของตัวรถนี่นะครับแล้วรุ่นนี้นะครับ ยังเป็นเบาะผ้าแต่ความสะอาดของเขาค่อนข้างสะอาดเลยพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวมาไล่ในส่วนของความโดดเด่นของดีไซน์ของ Honda City คันนี้กันนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับมีการปรับรูปลักษณ์มาจากโฉมเดิมเพียงเล็กน้อยแต่ให้ความโดดเด่นนะครับแล้วก็หน้าเรือนไมล์เนี่ยยังใช้ตัวแพลตฟอร์มเดิมจากเจ้ารุ่นปี 2014 นะครับอยู่เหมือนเดิมในส่วนของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับโหมด Eco Mode แล้วก็นะครับเป็นแบบ Push Start อย่างที่บอกไปนะครับนี่นะครับ นะครับบอกไปแล้วนะครับว่า คันนี้ไมล์น้อยจริงๆสังเกตได้ไมล์อยู่เพียง 15,700 กว่ากิโลเท่านั้นแล้วก็ไล่มาส่วนในคอนโซลตรงด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นระบบของลมแอร์แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงซึ่งตัวเครื่องเสียงเนี่ยนะครับรองรับในส่วนบลูทูธ USB อีกด้วยไล่ลงมาในส่วนของตรงกลางนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวควบคุมตัวแอร์ของตัวรถรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบสัมผัสซึ่งเป็นระบบออโต้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มีโหมดควบคุมซ้ายขวาแบ่งโซนนะครับในส่วนของซ้ายมือเนี่ยก็ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยมาพร้อมกับตัว Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift ตัวเกียร์รุ่นนี้นะครับก็เป็นเกียร์ CVT 7 Speed นะครับให้แรงม้าเนี่ยสูงสุด 107 แรงม้าและรุ่นนี้เนี่ยรองรับน้ำมัน E85 ได้แล้วด้วยนะตัวกล้องหลังนะครับรุ่นนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเวลาเราเข้าเกียร์ในส่วนของเกียร์ถอยหลังเนี่ยตัวจอเนี่ยจะสามารถ ปรับเลือกโหมดได้นะครับ 3 ระบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยคือแบบชิดนะครับให้มุมแคบแล้วก็ให้มุมกว้างสำหรับคนที่มีการขับขี่แล้วลักษณะของการดูที่ต่างกันผมบอกเลยว่าคุณเลือกดีไซน์ความต้องการของตัวรถเนี่ยให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวคุณได้ตัวที่วางศอกเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยนะครับเป็นออกกึ่งกำมะหยี่เนาะแล้วก็นี่นะครับตัวฝ้ารุ่นนี้ก็จะเป็นสีเบจนะครับสีครีมเป็นสีครีมนะครับก็ยังสะอาดพร้อมใช้งานเลยนะตัวเบาะเนี่ยจะตัดกับตัวเบาะที่เป็นสีดำให้ความโดดเด่นของเจ้า Honda City คันนี้นะคู่มือรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับนี่เลยนะครับคู่มือการใช้งานของผู้ใช้เดิมผู้ใช้เดิมเนี่ยใช้งานแค่คนเดียวจริงๆแล้วก็มีนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารในการเข้า service อยู่ครบทั้งหมดเลยโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆคันแล้วจะแนะนำว่าเอ๊ะจุดเด่นของเจ้า Honda City จุดเนี้ยนะครับจุดที่แบบน่าสนใจของเขามีอะไรอีกไปชมกัน จุดเด่นเล็กๆน่ารักนะครับปกติโดยทั่วไปเนี่ยสังเกต Honda City ส่วนใหญ่โอ้จะเป็นเสาอากาศแบบหนวดกุ้งนะตรงๆแต่รุ่นนี้นะครับก็ติดนี่เลยครีบฉลามมาให้เรียบร้อยนะสเกิร์ตหลังนะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะแล้วก็ดีไซน์ของตัวนะครับไฟหลังที่ให้ความสวยงามโดดเด่นกว่ารุ่นเดิมๆอ่ะรุ่นนี้นะครับก็สามารถสั่งเปิดตัวห้องสัมภาระได้จากตัวรีโมทเลยเพียงแค่คุณกด เห็นไหมครับตัวกระโปรงหลังก็จะเด้งให้แล้วก็มาดูในส่วนของช่องสัมภาระนะครับของตัวรถ Honda City คันนี้กันว่า มีอะไรให้มาบ้างนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถาดรองกันเปื้อนนะครับแล้วก็ตัวยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทั้งสิ้นเลย ตัวรถคันนี้เนาะก็สภาพเดิมๆพร้อมใช้ใครที่กำลังมองหารถสวยๆราคาน่าจับต้องผมแนะนำเลยเพราะว่าปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยน่าใช้งานหลายคนคงอยากรู้ราคาของเจ้า Honda City คันนี้กันแล้วว่าเราตั้งขายอยู่เท่าไหร่ไปฟังราคากันโอเคครับเดี๋ยวมาฟังราคาของ Honda City คันนี้กันปกติเนี่ยป้ายแดงอยู่ 736,000 บาทแต่แน่นอนนะครับเรานำมาขายเพียง 575,000 บาทเท่านั้น และก็คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับ อยากหาซื้อรถและเป็นเจ้าของกับเจ้า Honda City สวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ผมบอกเลยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 098-249-6545 หรือเบอร์พี่มอนนั่นเอง หรือสนใจรุ่นอื่นก็สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของบอยรถบ้านนะครับ ก็สามารถไปกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย หรือจะดูในช่องเพจของบอยรถบ้านได้ทั้ง 4 เพจนะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวผมก็ขอตัว รีวิวแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งต่อไป ผมจะนำรถอะไรมารีวิวให้ดูกัน ก็ไปติดตามชมได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปจริงๆนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ